คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
เรื่องจากเมลวันนี้เป็นเรื่องจากเป็นแฟนรายการชาวลาวค่ะสปป.ลาว
ทางสปป.ลาว
คือหนูก็นั่งคิดอยู่นะ
สบายดี
ใช่สบายดีค่ะ
อืม
ไม่เจ็บไม่ป่วย
ครับ ไม่ใช่คำทักทาย
อ๋อ คิดอยู่ว่าคนคนที่ประเทศนั้นส่วนใหญ่ชื่อเขาจะเป็นประมาณไหน
อ่า อ่า
อันนี้เขาบอกว่าที่ประเทศเขาก็มีคนชื่อประมาณนี้แหละ หนูก็เลยตั้งชื่อเขาไว้ว่าชื่อคุณแก้วแล้วกันนะคะ
คุณแก้วอืมอืมอืม
บ้านของคุณแก้วอ่ะอยู่ที่สปป.ลาว
ครับ
ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกขายโลงศพ รถรับส่งผู้ป่วย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยที่เสียชีวิตที่บ้าน หรือว่าที่โรงพยาบาลเขาก็จะเป็นธุรกิจที่ทางคุณแก้วเนี่ยจะไปรับค่ะ แล้วก็พวกถังออกซิเจน
อืม
แล้วก็จะมีบริการให้เช่าโรงเย็น
ครับ
ซึ่งที่ลาวจะเรียกว่าตู้แช่ศพ
อืม
โลงศพที่ลาวเนี่ยมันจะมีหีบสำหรับไว้ใส่ศพนะคะ
อืม
เขาจะเรียกว่าขอน
เป็นขอน
ขอน
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็จะมีตัวเรือนใส่ซ้อนทับอีกหนึ่งชั้น
อ่า
การซื้อโลงศพเนี่ย ปกติแล้วน้อยมากที่จะมีลูกค้ามาเลือกที่หน้าร้านค่ะเพราะส่วนมากอาจจะเป็นพวกหมอ
อ่า
หรือว่าลูกค้าที่โทรเข้ามาแล้วให้ทางร้านเนี่ยเตรียมหีบศพไว้
อืม
แล้วก็ส่งไปที่บ้านของลูกค้าเลยเพื่อที่จะฉีดฟอร์มาลีนก่อนค่ะ
อืม
พอมาถึงแล้วเนี่ยก็จะให้ลูกค้าเลือกเรือน หรือที่ลาวเขาเรียกว่าเมม
เมม
ให้กับผู้ตาย
อ่า
ใช่ก็อาจจะเป็นแบบอาจจะเป็นลายข้างๆข้างๆลงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะอันนี้บอกว่าถ้าผิดพลาดยังไงก็อธิบายมาด้วยนะ
อ๋อเออเออเออ อ่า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 
เขาบอกว่าแล้วก็งานศพของคนที่นั่นน่ะ จะจัดกันที่บ้านค่ะ
ครับ
จะจัดที่วัดเฉพาะคนที่ตายโหงเท่านั้น
อืมอ่ะก็คล้ายๆกับความเชื่อ
คล้ายๆกับเราเมื่อสมัยก่อน
อ๋อเหมือนกันนะ
อืม แล้วก็เข้าเรื่องเลยนะคะ เขาบอกว่าเรื่องมีอยู่ว่าวันนั้นเวลาประมาณสองทุ่ม
อืม
แปลกมากเลยสองทุ่มของเขาคือเจ็ดโมงกลางคืนอ่ะ
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่แปดโมงเหมือนเรา เออ
อ่าอ่าอ่า ครับ
มีหมอโทรมาค่ะ บอกว่าให้พวกคุณแก้วอ่ะ ไปรับศพที่โรงพยาบาล เพื่อที่จะกลับไปที่บ้านต่างจังหวัด
อ่า
พวกคุณแก้วเนี่ยเขาก็ไปรับตามปกติ แล้วก็หลังจากทำธุระจนเสร็จค่ะ ส่งผู้ตายจนถึงบ้าน เขาก็กลับบ้าน
อ่า
ตอนนั้นเวลาประมาณสี่ทุ่มแล้วค่ะ ระหว่างทางขาขับรถกลับเนี่ยเขาบอกว่าเขาบังเอิญเจอเพื่อนกำลังนั่งสังสรรค์กันอยู่
ครับ
ก็เลยว่าเออเดี๋ยวแวะไปหาเพื่อนนิดนึง ในขณะที่จอดรถเนี่ยเขาก็กำลังจะเดินลงไปหาเพื่อนใช่ไหมคะ
อืม
คนในวงก็ทักขึ้นมาว่ามึงทำไมไม่ชวนคนในรถลงมาด้วย
อ่า
คุณแก้วก็ตอบไปว่าใครอีก คือมันไม่มีใครแล้วไง
อ่า ครับ
คำตอบของเพื่อนอ่ะทำให้คุณแก้วกับคนที่เขาขับรถมาด้วยกันอ่ะขนลุก
อืม
เพื่อนบอกว่าผู้หญิงในรถนั่นไง
ครับ
ที่ใส่เสื้อสีชมพูอ่อนๆน่ะ กางเกงขาสั้นนั่นน่ะ
อ่า
ประเด็นคือเคสที่คุณแก้วเพิ่งไปรับมาค่ะ ผู้ตายเป็นผู้หญิง ใส่กางเกงขาสั้น เสื้อสีขาวแต่เกิดอุบัติเหตุรถชนเสาไฟฟ้า
อ่า เป๊ะ
ทำให้เลือดไหล เสื้อสีขาวกลายเป็นสีชมพูอ่อน
อืม
พอได้ยินแบบนั้นเนี่ยคุณแก้วกับคนขับรถเขาก็วิ่งขึ้นรถกลับบ้านไปเลย
ครับ
ระหว่างทางกลับบ้านไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะจนมาถึงบ้านตอนนั้นเขาบอกว่าเที่ยงคืนพอดี
อืม
ทั้งหมดเนี่ยก็แยกย้ายกันไปนอนด้วยความเพลียนะ
ครับ
คุณแก้วเขาก็หลับไปแต่ว่าหลับไปได้ไม่นานเขาก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะว่า รถที่ใช้ไปรับผู้หญิงคนนั้นนะคะ
อืม
อยู่ๆมันก็สตาร์ทเครื่องขึ้นมาเอง
อืม
พ่อคุณแก้วอ่ะถึงกับต้องไปเรียกช่างมาซ่อมตอนนั้นเลยค่ะ
ครับ
พี่ที่เป็นช่างเขาก็สันนิษฐานว่าเออรถมันแรงมั้งมันนู่นนี่มันแต่งมาอะไรก็ว่าไป
อืม
แล้วพี่ช่างอ่ะเขาก็เลยถอดหม้อไฟรถออกแล้วก็ขอตัวกลับเลย
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนเขาก็แยกย้ายกันไปนอนค่ะหลังจากที่หลับไปได้ไม่เท่าไหร่ รถคันเดิมสตาร์ทขึ้นมาอีกแล้วพี่
อืม
ทั้งทั้งที่ช่างอะถอดหม้อไฟไปแล้วนะ
อืม
พอครั้งที่สองคนในบ้านอะไม่มีใครกล้าออกไปดูแล้วค่ะ
ครับ
คุณพ่อเขาก็โทรหาพี่ช่างคนนั้นให้กลับมาอีกที ช่างอะถึงกับส่ายหัวเลยเพราะเขาไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรอะ
อืม
แล้วพ่อก็เลยบอกให้คุณแก้วอะกลับเข้าไปนอนนะทำให้ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นพ่อกับช่างอะคุยอะไรกัน
อืม
พอถึงตอนเช้าปุ๊บก็ไม่มีใครคุยถึงเรื่องเมื่อคืนค่ะทุกอย่างเป็นปกติ
ครับ
จนพอมาถึงตอนดึกคืนนั้นปรากฏว่าอยู่ๆหมาที่บ้านแล้วก็รอบๆบ้านพร้อมใจกันหอนส่งกันเป็นทอดๆเลยค่ะ
อืม
ตามมาด้วยเสียงร้องไห้ของผู้หญิง
ครับ
เสียงร้องอะมันเหมือนเดินร้องไห้มาตั้งแต่หน้าปากซอยจนถึงท้ายซอย
อืม
แล้วก็เดินวนไปวนมาวนไปวนมาร้องอยู่แบบนั้นคุณแก้วบอกว่าเขาฟังจนเขาเผลอหลับไปค่ะ
ครับ
ที่น่าแปลกก็คือเพื่อนบ้านแล้วก็บ้านอื่นๆที่อยู่ในซอยอ่ะ ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องไห้นี้เลย
อืม
มีเพียงบ้านคุณแก้วหลังเดียวที่ได้ยินค่ะ
ครับ
แล้วเสียงเนี้ยมันก็ยังดังอยู่ทุกคืนเลยนะ ดังยาวมาเกือบสองอาทิตย์อะ
อืม
จนลูกน้องที่ร้านบอกว่าทนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวไปทำบุญให้ หลังจากนั้นปรากฏว่าเสียงมันก็หายไปค่ะ
อืม
แต่มันหายไปแค่ซอยบ้านคุณแก้วไง
อืม
มันย้ายไปอยู่ซอยถัดไปแทน
อ่าไปซอยอื่น
ใช่
เออ
แล้วเรื่องนี้มันก็เงียบไปจนเวลาผ่านไปเดือนหนึ่งค่ะ
อืม
คุณแก้วเขาก็ออกไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนแล้วมีเพื่อนของเพื่อนในวงเล่าอ่ะเขาคุยกันในเรื่องสัพเพเหระอ่ะ
ครับ
เขาก็เข้าสู่เรื่องผี เขาคุยกันว่าเขาอ่ะมีพี่สาวคนหนึ่งกำลังจะแต่งงาน
อืม
และกำลังสร้างเรือนหออยู่ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ
ครับ
แต่มาเกิดอุบัติเหตุทางถนนขึ้นมาก่อน
อืม
พี่เขาอ่ะขับรถชนเสาไฟฟ้า
อืม
เสียชีวิตคาที่ และที่น่าเศร้ากว่านั้นคือพี่เขาท้องอ่อนๆอยู่ด้วย
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนไปเจอพี่เขายืนอยู่หน้าเรือนหอทุกๆวันโกนค่ะซึ่งที่ลาวเขาจะเรียกวันโกนว่าวันศีลน่ะ
อืม
จนคนแถวนั้นเขาไม่กล้าสัญจรผ่าน หลังจากนั้นพวกคุณแก้วก็ไปทำบุญให้กับพี่เขาที่วัดค่ะ
ครับ
ตอนทำบุญเสร็จพระท่านก็ทักว่าจะไปรับไปส่งใครเรียกเขาขึ้นแล้วอ่ะเรียกลงด้วยนะ
อืม
จากนั้นเป็นต้นมาถ้าจะไปรับเคสไหนค่ะคุณแก้วเขาต้องเรียกเขาลงทุกครั้ง
อืม
ถ้าลืมก็ต้องกลับไปเรียกลงเพราะกลัวว่าเขาจะติดรถกลับมาที่บ้านอีก
อืม อืม
อืมซึ่งก็ไม่รู้ว่าเคสที่เป็นพี่สาวของเพื่อนที่ท้องอ่อนๆอ่ะจะเป็นเคสเดียวกับที่คุณแก้วรับมาหรือเปล่า
เออแต่ความเชื่อหลายๆอย่างที่ฟังดูอ่ะ
อืม เหมือนของไทย
เหมือนเลย
ใช่ค่ะ
เออไม่ได้แตกต่างกันเลยนะเพียงแต่ว่าชื่อเรียกอาจจะแตกต่างกันแต่ความเชื่อเดียวกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็มีเรื่องสั้นๆอีกนิดนึงเขาบอกว่าคนขายโลงที่นู่นน่ะ
เออ อืม อืม
จะมีความเชื่อว่าคนตายจะมาเลือกบ้านของเขาเอง
อืม
หมายถึงเลือกโลงศพอ่ะ
อ่า
คือเรื่องมันมีอยู่ว่ากลางดึกของคืนหนึ่งค่ะลูกน้องเขาอะตอนที่กำลังนอนเฝ้าร้านอยู่
อ่า
เขาเห็นว่ามันมีคุณยายผมขาวๆ
อืม
รูปร่างอวบๆคนหนึ่งอะเดินไปที่หน้าร้าน
อืม
ลูกน้องเขาก็เลยเดินออกไปดูเพราะคิดว่าจะเป็นลูกค้ามาดูของไง
อืม
แต่พอเดินออกไปไม่เจอใครเจอแต่ความมืดอะ
ครับ
พอไม่เจอลูกน้องก็เลยกลับเข้าไปนอนค่ะ แล้วในคืนวันนั้นแหละมันก็มีลูกค้าโทรมาว่าให้ไปรับงานที่ที่หนึ่ง
อืม
พอไปถึงเห็นศพปุ๊บลูกน้องถึงกับร้องขึ้นเลยว่าพี่พี่คุณยายคนนี้แหละที่มาเห็นแกดูหน้าดูโลงที่หน้าร้าน
อ่า
คนนี้เลย
ครับ
ลูกน้องทุกคนก็เลยรีบพากันยกมือไหว้แล้วเขาบอกว่ามันยังมีแบบเนี้ยหลายเหตุการณ์มาก
อืม
ที่ไม่ว่าจะเป็นโรงไหนถ้าเกิดอยู่ๆโรงไหนที่หน้าร้านอ่ะมันดังขึ้น
อ่า
หรือมันลั่นขึ้นเนี่ย
อ่า
โรงนั้นจะขายได้ในวันนั้นเลย
เอ้ย
หรือไม่ว่าลูกน้องที่ร้านเนี่ยเวลาไปรับงานก็จะโดนอยู่บ่อยๆก็คือบางทีจะโดนดึงขา
อ่า อืม
โดนเขกหัวบ้างหรือมาเคาะประตูบ้างมาเรียกบ้างมาเป็นกลิ่นบ้าง
อืม
ใครที่ทนไม่ได้ก็จะ ลาออกไป
อืม
ส่วนใครที่ทนได้ก็จะอยู่ต่อค่ะเขาบอกว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติของร้านขายโลงไปแล้ว
อืมคล้ายๆเหมือนกัน
อืม อืม
ก็เหมือนกับบ้านเรา
ค่ะ
ผมเคยได้ยินเรื่องเล่าลักษณะแบบเนี้ย เหมือนกัน
เคยมีคนมาเล่าหนูจำไม่ได้แล้วว่าใครที่เขาก็เป็นคนขายโลงเหมือนกันนะนั่นก็น่ากลัวเหมือนกัน
เออ ใช่ เออนะครับก็จะมีลักษณะใกล้ๆแบบนี้แหละว่า เอ่อถ้าโลงใบไหนเนี่ยมันมีเสียง
อืม
เขาเชื่อกันว่าเนี่ย เดี๋ยวจะมีคนมาซื้อเดี๋ยวจะมีคนมาซื้อโลงนี้แล้วปรากฏว่ามันก็มีมันจริงๆ
จอง อืม ใช่ค่ะ
เออนะครับบางทีก็เห็นลักษณะแบบนี้คือ เห็นคนคนนี้มาแต่พอเอาโลงไปส่งก็ปรากฏว่า
คนเนี้ยแหละ
อ้าวเป็นคนคนเดียวกันในรูป
ใช่
ที่ที่เสีย
ใช่ค่ะแล้วก็มีมีที่บอกว่าเขาบอกว่าห้ามไปเลือกโรงหรือพูดเล่นก่อนพี่จำได้ไหมที่มีคนมาเล่าอ่ะ
เออ ใช่ดิ
ที่เขาไปกับเพื่อนแล้วบอกว่าฉันจะจองโรงนี้แหละปรากฏว่าสุดท้ายเขาก็ได้ใช้โรงนั้นจริงๆอืม
เออมันไม่ใช่ของที่จะไปพูดเล่นกันอยู่แล้วมัน
ใช่ค่ะ
มันอาจจะจริงไม่จริงไม่รู้แต่ทำไมเราต้องไปพูดเพื่อ เพื่อให้มันเป็นลางสำหรับตัวเองล่ะ
อืม
ถูกป่ะมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเออเดินเข้าไปโอ้อันนี้อันนี้อันนั้นอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ของที่จะมาพูดเล่นด้วยซ้ำเรื่องพวกเนี้ย
ว่าบางทีคนเขาก็ขำๆแบบอาจจะแบบเออก็อยากจะเลือกเองอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้
เออ เออนะมันมันก็จะมีคนแบบนี้จริงๆมันมีมันมีคนแบบนี้แหละ
อืม
นะครับแต่ผมว่า ถ้าใคร รู้สึก ไม่สบายใจแล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปพูดอะไรเพื่อที่จะไปโชว์กับเพื่อนว่าเราเจ๋งก็ได้ไง
อืม
ถูกป่ะเราอาจจะแค่พูดแค่คะนองปากแต่พอมันสมมุติมันเกิดเหตุสลดอะไรขึ้นมาจริงๆอ่ะมันมันเสียใจทีหลังมันก็
ใช่โบราณเขาถือ
เออ เออเชื่อไว้มันก็ไม่เสียหายถูกปะล่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ามันไม่จำเป็นที่ต้องไปนั่งพูดเล่นเกี่ยวกับโลงศพไง
หนูว่าเขาก็อยากเลือกได้อะพี่
<laughs> เออแล้วแต่
<laughs> อืม
อ่าจะเลือกก็เลือกไปดิ
เลือกเลือกรอเลือกออนไลน์เลือกออนไลน์อันนี้ไม่ไม่ถือโบราณไม่ถือ
ไม่รู้แล้วแต่
เลือกออนไลน์
ตามสบายใจ
<laughs> ค่ะ
ของแต่ละคน มันเป็นความคิดใครความคิดมันเรื่องพวกนี้มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลด้วยแหละคุณผู้ชมผู้ฟังมันห้ามกันไม่ได้เพียงแต่ว่าแล้วก็
อืม ใช่ค่ะ
บอกกล่าวกันว่าเฮ้ยอันไหนที่มันไม่ควรก็อย่าไปนั่นดีกว่า
อืม
จะได้ความสบายใจ
ค่ะ
นะฮะอันนั้นคือเรื่องจากเมลที่ส่งมาจากประเทศเพื่อนบ้านของเรา
ใช่ค่ะ
จากทางสปป.ลาวนะสบายดี
สบายดีค่ะ
ขอบพระคุณมากๆที่ที่ส่งเมลมานะครับอย่างที่บอกว่าเผื่อท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่า
ค่ะ
สดๆหน้าไมค์นะครับก็ใช้วิธีการแบบนี้ส่งเมลมา หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็มถูกหกล้านรับหกล้านทั้ง iOS และ Android